เล่าเรื่องคืนนี้นำทุกท่านไปรู้จักอาณาจักรขอมในยุครุ่งเรืองประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด มาดูกันค่ะว่าศูนย์กลางอำนาจของอาณาจักรขอมตอนนั้นอยู่ที่ไหน แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ก็ตั้งอยู่บริเวณพระนครหรือนครวัดนครธมนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันที่แห่งนี้อยู่ในประเทศกัมพูชา หรือรู้จักกันในชื่อของอาณาจักรกัมพูชาโบราณหรืออาณาจักรเขมรนั่นเอง ในช่วงนี้ก็จะมีกษัตริย์ที่สำคัญสำคัญอยู่สองพระองค์ หนึ่ง พระเจ้าสุริยวรมันที่สอง อันนี้ท่านครองราชย์ราวพศหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม สำคัญนะคะ จะพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง เป็นผู้สร้างนครวัด ซึ่งเป็นเทวสถานของศาสนาฮินดู และสมัยนั้นเนาะก็มีการขยายอำนาจอย่างกว้างขวาง ไปจนถึงประเทศลาว ประเทศเวียดนามตอนใต้ และบางส่วนของไทยในปัจจุบัน ส่วนมหากษัตริย์องค์ที่สองเนาะก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์สำคัญอีกองค์หนึ่งครองราชย์อยู่ราวพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม เป็นผู้สร้างนครธม และปราสาทบายน เปลี่ยนศาสนาประจำอาณาจักรเป็นพุทธศาสนานิกายมหายาน ในตอนนี้มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเช่นถนนคูคลองโรงพยาบาลและบ้านพักของคนงาน ส่วนวัฒนธรรมและศิลปกรรมมาดูนะคะ มีการก่อสร้างปราสาทหินขนาดใหญ่จำนวนมาก เช่นนครวัดนครธม ปราสาทพนมบาเค็งและอื่นๆ ซึ่งสถาปัตยกรรมเหล่านั้นก็มีความละเอียดปราณีตและมักใช้หินเป็นวัสดุหลัก ส่วนรูปแบบของศิลปะขอมมีอิทธิพลต่อศิลปกรรมไทยเช่นศิลปะลพบุรี ส่วนศาสนาที่เขาเคารพนับถือก็คือศาสนาฮินดูนั่นเอง มีการนับถือพระศิวะและพระวิษณุ และเปลี่ยนมาเป็นพุทธมหายาน ส่วนการปกครองและเศรษฐกิจสมัยนั้นเป็นการปกครองระบอบราชาธิปไตยแบบเทวนิยมกษัตริย์ถือเป็นสมมุติเทพ เศรษฐกิจหลักก็คือรายได้มาจากการทำการเกษตรกรรม โดยระบบชลประทานอย่างซับซ้อน เช่นบาลาย หมายถึงอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ จุดเริ่มต้นของความเสื่อมเนาะ ก็มาดูกันเนาะว่ามันเสื่อมได้ยังไง จุดเริ่มต้นของความเสื่อมก็มาจากความขัดแย้งภายในราชวงศ์ พี่น้องไม่ถูกกัน ญาติไม่ถูกกัน ก็จะทำให้เกิดความเสื่อมนั่นเองนะคะ การรุกรานจากอาณาจักรใกล้เคียง เช่น อยุธยา และประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆที่อยากขยายอาณาเขตก็ มาลุกลามอาณาจักรของขอมนั่นเองนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงศาสนาและโครงสร้างสังคม แล้วก็ศูนย์กลางอำนาจเริ่มย้ายจากนครวัดไปเป็นที่อื่นนั่นเอง ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ยุคของขอมรุ่งเรืองเพราะอะไรขอมเขารุ่งเรืองตอนนั้นเพราะมีผู้นำเก่ง สร้างเมืองสวยวัดงามระบบน้ำดี แต่ก็เสื่อมเพราะทะเลาะกันเอง มีศัตรูแล้วก็เปลี่ยนศาสนาเปลี่ยนระบบ แต่สิ่งที่ทิ้งไว้ก็คือนครวัดและศิลปะขอมที่ยังยิ่งใหญ่จนถึงทุกวันนี้